สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาเน้นในเรื่องการตอบคำถามที่หลายท่านพออ่านเพจบ้านปรับสมดุลในเรื่องต่างๆแล้วสงสัยนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับในเรื่องการเปิดประตูลมที่สันบ่าซ้ายนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าโอ้โหสันบ่าซ้ายแข็งมากค่ะนะเราต้องกดด้วยสันบ่าขวาด้วยหรือเปล่าคะ กดแต่สันบ่าซ้ายอย่างเดียวจะดีเหรอคะอะไรนะก็ขอตอบคำถามเลยนะครับที่ให้กดที่สันบ่าซ้ายไม่ต้องกดนะครับใช้วิธีการแตะปล่อยแตะปล่อยเบาๆนะครับเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไปกดนะครับเพราะว่ายิ่งกดนะครับก็จะยิ่งเกิดการแรงต้านขึ้นมาบ่าของสันบ่าของท่านจะยิ่งแข็งใหญ่เลยนะครับฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือแตะเบาๆนะครับแตะปล่อยแตะปล่อยเนิบๆเบาๆนะครับจากที่ติดต้นคอไปจนกระทั่งถึงหัวไหล่นะครับสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยนะครับประมาณ30วินาทีถึง1นาทีนะครับก็จะนิ่มและเป็นลมเป็นร่องนะครับบางท่านถามผมว่าเอาบ่าขวาต้องควรจะกดด้วยนะคะเพราะบ่าขวาก็บางทีมันก็เมื่อยค่ะ ฉะนั้นที่ผมบอกว่าเรื่องที่สันบ่าซ้ายก็เพราะว่าซีกซ้ายเนี่ยมีหัวใจนะครับเวลาเราคิดเรานึกเนี่ยหัวใจจะส่งคลื่นขึ้นมานะครับตรงตามตำแหน่งต่างๆนะครับถ้าทางด้านนี้ก็เกี่ยวกับความทรงจำพอมาตรงกลางนี่จะเป็นการใช้สมองใช้ความคิดการวางแผนถัดมาเป็นปัจจัยเวลาตรงนี้เป็นเป้าหมายนะครับฉะนั้นคนที่สันบ่าแข็งส่วนใหญ่ที่มาหาที่เนี่ยนะครับ ครึ่งบ่าตอนบนจะแข็งมากนะครับแต่ทางด้านนี้ก็จะยุบเป็นร่องนะครับการที่ยุบเป็นร่องนี่ก็คือว่าเป็นคนที่ไม่เคย เก็บอะไรคือเรื่องอะไรจบแล้วก็จบเลยอะไรประเภทนี้นะครับนะฮะไม่มีการแค้นฝังหุ่นใครไม่มีแค้นชำระใครนะฮะแต่ว่าทางข้างบนเนี่ยแข็งแข็งเพราะอะไรว่าใช้สมองเยอะนะครับแล้วทำอะไรก็ต้องดีต้องทันต้องดีต้องทันนะครับเรื่องดีทั้งนั้นแต่ดีแบบใจร้อนแล้วก็เอาแต่ใจนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะแข็งนะครับแต่ที่ผมบอกว่าบ่าขวาไม่ต้องกดก็ได้เพราะที่ขวานี่ไม่มีหัวใจยกเว้นคนที่มีหัวใจทางซีกขวานะครับก็ต้องกดทางซีกขวานะครับนะฮะดังนั้นตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับแต่ที่ผมบอกว่าก่อนที่จะมาแตะที่สันบ่าซ้ายมาแตะขวาเพื่อจะได้รู้ครับมาตรฐานของสันบ่าขวาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะนิ่มนะถึงบางคนจะแข็งแต่พอมาแตะซ้ายซ้ายจะแข็งกว่าเยอะด้วยนะครับฉะนั้นก็หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ หลายคนนะครับบางคนก็บอกว่า เจ็บตรงบั้นเอวด้านขวานะครับแล้วก็ เจ็บแขนด้านซ้ายนะครับ หรือบางคนบอกว่าเจ็บบั้นเอวด้านขวา ปวดตรงหลังด้านซ้ายนะครับบางคนบอกว่า <laughs> เจ็บบั้นเอวซ้ายนะเจ็บหลังที่ขวานะฮะฉะนั้นผมก็เลยไม่กล้าฟันธงไปว่าจะให้ลงเท้าขวาหรือเท้าซ้ายดีนะครับเพราะในลักษณะอาการเนี้ย ตัวท่านเองต้องหาให้ได้นะครับว่าขาไหนอ่อนกำลังผมก็บอกไปแล้วว่าสังเกตยังไงนะครับก็ดูได้ดูที่ขาดูเส้นเลือดขอดก็ได้นะเส้นเลือดขอดขาข้างไหนมีมากกว่ากันไอ้ข้างมีมากนะครับขาอ่อนกำลังดูที่นิ้วเท้าข้างไหนนะครับที่มันผิดรูปมากกว่าข้างผิดรูปนะครับอ่อนกำลังดูที่ใต้ฝ่าเท้านะครับใต้ฝ่าเท้าดูว่า ใต้ฝ่าเท้าข้างไหนนะครับที่มีรอยเหี่ยวย่นมากกว่านะครับข้างนั้นน่ะข้างอ่อนกำลังนะครับดูที่นิ้วมือนะครับ นิ้วมือไหนที่มันลีบกว่านะครับก็ ขาฝั่งตรงข้ามกับนิ้วมือข้างนั้นอ่อนแรงนะครับเอาง่ายๆแค่นี้ส่วนคนที่เปิดในเพจบ้านปรับสมดุลดูจะเห็นว่าวิธีการที่แท้จริงที่เรา ชัวร์มากก็คืออะไรนั่งราบไปกับพื้นนะครับนั่งราบไปกับพื้นนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ย นั่งราบไปกับพื้นนะครับและเนี่ยนะครับส้นเท้าชิดปลายเท้าชิดนะครับเนี่ยหายใจเข้า การหายใจกระดกปลายเท้าเข้าหาตัวแล้วกดหัวหน้าเข่าลงแนบกับพื้นนะครับแล้วเราก็เกร็งไว้นะครับแล้วเราก็มาดูนะครับว่าไอ้ขาข้างไหนเนี่ยที่มันห่างกับพื้นมากกว่ากันอย่างของผมเนี่ยขาซ้ายเนี่ยห่างไปตั้งเยอะนี่แสดงว่าขาซ้ายอ่อนแรงนะครับ นะหรือเอามือรองไปเนี่ยนะครับเวลากดแล้วเนี่ยเอาขาข้างไหนที่ดูแล้วว่าเอ้ยมากดมาติดนิ้วได้เลยเนี่ยแสดงขาข้างนั้นแข็งแรงไอ้ข้างที่ติดนิ้วมาไม่ได้นะคือขาข้างนั้นอ่อนกำลังนะครับนี่คือวิธีที่เช็คที่ได้ชัวร์มากเลยนะครับนะฮะสังเกตกันง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเดินบางคนมาถามว่า วิธีการพอเรารู้แล้วว่าขาไหนอ่อนแรงเนี่ยนะครับเราควรจะทำยังไงง่ายๆเลยนะครับว่าสมมุติท่านทำกับข้าวอยู่นะครับของผมเนี่ยขาซ้ายอ่อนแรงนะครับผมก็มักจะเอาขาข้างขวาเนี่ยขึ้นมา สับหมูอะไรก็ได้นะหั่นผักนะฮะอย่างเงี้ยนะครับเวลาเรายืนนะยืนคุยกับใครก็เอาความรู้สึกอยู่ใต้เท้านะใต้เท้าขาข้างอ่อนกำลังนะครับความรู้สึกอยู่ตรงไหน นะครับก็คือจิตอยู่ตรงนั้นน้ำหนักจะลงตรงนั้นครับง่ายๆเลยนะครับใครที่ปฏิบัติธรรมก็จะรู้ดีนะครับเอาความรู้สึกจากปัจจุบันอารมณ์ปัจจุบันอารมณ์อยู่ใต้เท้าข้างอ่อนกำลังนะครับเอาต่อไปเรื่องการเดินนะครับการเดินเนี่ยไม่ใช่ว่าบางคนถามว่าเดินแล้วมันต้องกระแทกเท้าเลยหรือเปล่าไม่ต้องครับนะครับนั่นดูจะดูผิดปกติไปหน่อยนะครับเดินยังไงดูนะครับก็เดินแบบปกตินะครับเนี่ยเราก็เดินธรรมดาเนี่ยแต่เดินอย่าเกร็งขานะครับเราก็เดินแบบสบายๆนะครับ โอเคนะครับเดินแบบสบายๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ความรู้สึกอยู่ใต้เท้าที่อ่อนแรงนะฮะเดินแบบปกติอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะฮะแต่ความรู้สึกจะอยู่ใต้เท้าของผมก็อยู่ใต้เท้าซ้ายเพราะถ้าผมลืมเมื่อไหร่มันก็จะปวดเสียวร้าวกลับมาที่ขาซ้ายได้ โดยเฉพาะยิ่งตอนนอนนะฮะ นี่นะครับเวลาขึ้นบันไดเหมือนกันนะครับดูนะครับเวลาขึ้นบันไดขาไหนอ่อนแรงอย่างผมขาซ้ายอ่อนแรงใช่ไหมผมก็เอาขาซ้ายขึ้นก่อนนะฮะแล้วก็ขาขวาสลับอย่าทำอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าซ้ายขึ้นแล้วก็ขึ้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับผิดนะครับจะต้องขึ้นสลับอย่างนี้นี่นะครับอย่างนี้นะครับแล้วเวลาลงก็เหมือนกันนะครับดูตอนลงนะครับดูตอนลงก็เอาขาข้างอ่อนกำลังลงก่อนนะครับเนี่ยขาซ้ายขาขวาซ้ายขวานี่ครับลักษณะนี้ก็คงจะเข้าใจนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ขอย้อนกลับไปนิดนึงก็คือที่ถามว่า เจ็บที่บั้นเอวด้านขวานะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีลมที่บั้นเอวขยายตัวออกนะครับอาจเกิดจากขาข้างนั้นอ่อนกำลังก็ได้หรือขาข้างนั้นอาจจะใช้งานมากก็ได้นะครับฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะครับถ้าท่านอยากจะรู้ว่า เพื่อป้องกันผมบอกไม่ผิดนะฮะท่านลองถ่ายรูปท่านมานะครับถ่ายรูปเนี่ยนะครับตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะครับท่านยืนสบายๆและให้ใครถ่ายด้านหน้านะครับได้ด้านหน้านะครับด้านตรงนะฮะแล้วก็หันหลังนะครับแล้วก็ถ่ายด้านหลังอีกทีหนึ่งแล้วก็ส่งรูปมานะฮะคราวนี้ผมจะบอกได้เลยนะครับว่าท่านจะต้อง แก้ยังไงนะฮะจะบอกได้ด้วยในร่างกายมีปัญหาอะไร นะฮะก็หวังว่าคงจะช่วยท่านได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับเรื่องนี้นะครับก็คงมีประโยชน์กับท่านนะครับก็ลองทำดูใครสงสัยอะไรนะครับก็ถามมาใน inbox บ้านปรับสมดุลหรือผมให้เบอร์ไว้แล้วนะครับตามเบอร์ที่ ขึ้นนั่นนะครับในเพจบ้านปรับสมดุลนะครับนะฮะก็ 092-392-9628 หรือ 399-6322 นะครับหรือ 081-834-5653 นะครับถามมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจแต่ถ้าจะโทรก็กรุณาอย่าโทรเกิน5 ทุ่มนะฮะ เพราะว่าไม่ชอบนอนดึกนะฮะก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับท่านนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสมดุลทั้งกายและใจครับ